สวัสดีครับ อยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับ กับเกม hearthstone นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับ deck ที่ขอเข้ามานะครับ คือ พี่ช่วยเล่น deck ที่ไต่ rank เร็วๆหน่อยได้ไหมครับ นี่เลยครับฮันเตอร์ตีหน้าไต่แรงนะครับ จบเร็วในแต่ละ turn นะครับ แล้วก็เน้นตีนะครับ แต่ deck นี้มีข้อเสียก็คือถ้ากลางเกมแล้วหรือว่าท้ายเกมเราจบเกมไม่ได้อะมีแต่แพ้กับแพ้นะครับ ถ้ากระสุนหมดก็คือจบข่าว ก็ไม่มีอะไรมากครับลม minion ค่าร่ายหนึ่งนะครับ ค่าร่ายน้อยๆนะมีใน deck นี่เยอะมากนะครับ การันตีว่า turn แรกเนี่ยเราต้องกดดันเขาได้แน่นอนครับ ที่เหลือก็ เป็นการยิงพลังฮีโร่ใส่หน้าแล้วก็ตีเข้าไปนะครับ แล้วก็มีแรดอีกตัวหนึ่งที่สามารถทำ damage ได้ในช่วงกลางเกมนะ ที่เหลือก็หมดแล้วครับลุ้นเอาว่าขอให้เขานั้นยื้อเราไม่ทันเท่านั้นเอง ไปลุยกันเลย อันดูวิน
แสงสว่างจะนำเราสู่ชัยชนะ
ข้าได้ยินเสียงเรียกจากพงไพร
เอา turn หนึ่งตัวอื่นมาอีก จะให้ดีอยากได้ตัวเรปทรอย ไม่ได้นะครับ ไอรอนดีฟ ไปเลยเพื่อน อุ๊ย ยอกเลยละกัน
เสร็จแล้ว
3 damage ใส่ไปก่อน ลงอย่างเดียวครับ
ผนึกเวทมนต์มัน
ไม่ให้รายเวท มีอีกก็ลงอีกครับ
เวทมนต์มัน ล้มเหลว
ไม่ให้ร่ายเวทต่อตัวนี้เมื่อลงมาจะทำให้เวทเนี่ยมีค่าร่ายเพิ่มขึ้น1นะครับ ไม่ต้องคิดอะไรนะครับเล่นเด็กฮันเตอร์ก็ตีไปแล้วนี่เจอพลิสด้วยนะ เอาฮิว ตีตีตีนะครับลงอาวุธกับดัก อันนี้ buff ได้นะยังไม่ต้อง buff ตีก่อน
โดนเต็มเต็มหน้า
นี่ครับเคาน์เตอร์นะครับเคาน์เตอร์เวท ทำให้กลับไปไล่ใหม่
ล้มเหลว ล้มเหลว
No มันก็เคลียร์ได้อยู่ดี ร้ายกาจจริงๆ จัวครับไม่มีประโยชน์ตอนนี้จัว ได้แลดมาอีก
โดนเต็มเต็มหน้า
เอาอะไรดีนี่แหละเคาน์เตอร์เวทอีกนะครับพวกนี้มันไม่มีอะไรอยู่แล้ว ลงไปเลยไม่มีประโยชน์ เอาไว้ตีหน้ายังดีกว่านะครับตีสอง ตอนนี้เขาจะเริ่มเคลียร์แล้วนะกลางเกมแล้ว ไม่ให้ใช้เอากลับไปไล่ใหม่
เริ่มการผ่าตัด
ยิง5ไม่ตายนะเดี๋ยวก่อน
โดนเต็มเต็มหน้า
เหลือ5นะครับ เขาจะยื้อแล้วตอนนี้
หนทางเปิดกว้าง ถ้าเจ้าคู่ควร
ชนะแล้วนะครับเพราะเรามีใบยิงตัวนี้จะยิง6นะครับเอาส่วนต่างที่เหลือเข้าหน้าคู่ต่อสู้ยิงมีเนียนตัวเองได้ด้วยนะครับอย่างนี้ เรียบร้อยเกือบแพ้ ปั๊บปะระปา เนี่ยเจอกับพลีสนี่จุดสำคัญก็คือ turn 6เนี่ยแหละครับถ้าเขามีไอตัววิญญาณ แสงสาดส่องเนี่ยลงมาเนี่ยถ้าเราใบ้ไม่ได้หรือว่า ยังไงก็ตามนะถ้าให้เขาคิวขึ้นมาเนี่ยยากแล้วที่จะชนะนะครับยากอยู่นะครับไปต่อกันเลย โอ้ย 1,000 อีกแล้ว นี่คนสงสัยพี่เอา skin สีทองมาจากไหนอะนี่นะครับ ถ้าเล่นครบ 1,000 ตาเนี่ยมันก็ชนะ 1,000 ตาเนี่ย เดี๋ยวมันก็ทองเองนะครับ
เร็กซ่า
เจอกับ mage
พบกับดอนกราส
พร้อมโดนเผาหรือยัง
ข้าได้ยินเสียงเรียกจากพงไพร
ไม่ต้องการหมดเลยนะครับพวกนี้นะครับไม่เอา turn หนึ่งไม่เอาครับตัวนี้ลงมาก็ยิงหนึ่งใส่แมนแล้วก็ให้โล่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เรายังไม่มีตัวอื่นเลยนะครับ ไม่เอาไม่เอาหมดเลย อยากได้กดดันช่วงต้นเกมนะครับมาเลยค่าไล่หนึ่ง โอเค เยี่ยมยอดเราจะลง2ตัวเลยนะครับ นี่คอยแล้วก็ลงตัวนี้นะครับ Trock Iron Deep เมดอะไรนี่สิที่เป็นคำถามนะครับ น่าจะเป็นพลังเวทนะครับถ้าอย่างนั้น
ข้าจะใช้เวทมนต์หน่อย มหัศจรรย์
ลงไปเลย เนี่ยเจอแค่นี้ก็เครียดนะครับใช้เวทก็เราลงตัวนี้นะฮะ บัฟไม่ให้ตายเหรอ เดี๋ยวนะ บัฟตัวนี้ติไม่เอา damage หาย ยิงตัวนี้ทิ้ง ยิงตัวนี้ทิ้ง ดีกว่านะครับเราไม่หากให้เขาฆ่านะครับแล้วเขาใช้เวทเราจะเสกแมงนี้เพิ่มด้วย กี่ตัวนี้เก็บไว้ดีกว่า ไอ้ตัวนี้จั่วเกราะนะครับ คิดหนักนะไม่อยากใช้เวทนะครับ เดี๋ยวเราจะบลัฟตัวนี้บัฟและยิง เธอสี่ลงนี่ จั่วแรดขึ้นมา แรดหรือกระต่ายก็ได้นะครับ เพิ่มมาอีกตัว บัฟไปก่อนดีกว่า
ไงล่ะ
ให้มันฆ่ายากๆ เกาะอยู่แล้วนะครับไม่ต้องสืบ ทีนี้ถ้าเขาไล่เวทเสกมาอีก2ตัวแล้วนะครับ ต่อไปลงนี่นะครับ นักฝึกสัตว์เผ่าวอซอง
ไม่มีคลื่นไหนจมเรือนี้ได้
อุ้ยตัวนี้ก็ดีว่ะ นี่ดีกว่า เยี่ยมยิงตัวนี้ทิ้ง
ไงล่ะ
เดี๋ยวค่อยลงครับแรด เรามี4 damage จากพลังฮีโร่ด้วยนะครับ เกาะเขาเยอะมากนะเพิ่มมา8เพิ่มมาตัวนี้อีก
ข้าจัดการเอง
ตาตัวเดียวนะครับ
เดี๋ยว สู้หมดไม่ไหว
บัฟได้อย่างนั้นเหรอไม่ให้ตายเพราะว่า ปิง
หิวแล้วใช่ไหมล่ะ
เอาก็ตาย หรือว่าแรด แรดดีกว่า บัฟตัวนี้ หรือว่าบัฟตัวนี้ บัฟนี่ดีกว่า ตีตีตี แรดก็ลงมาหัวตัวนี้ได้นะครับ เขาเกาะไปแล้ว8ไอตัวนี้จั่วอะไรมาไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะครับ ปิงตัวนี้
ระวังฟ้าแล้ว
เหลือ9ยิงดีเปี้ยง4แล้วก็ลงตัวนี้นะครับ ไล่เวท
ไฟ น้ำแข็ง และมนตรา
อุ้ยตีแรดแล้วด้วย
รู้ไหมทำไมข้าถึงชื่อ
เสร็จแล้ว
เป
จัว
รู้ไหมทำไมข้าถึงชื่อโคโดเบน
เคลียร์หมดได้เลยนะครับตัวนี้ตีนี่ ตายคู่ตัวนี้ตีนี่เราตายนี่ตีนี่ตายปิงตาย
ไม่มีคลื่นไหนจมเรือนี้ได้
เกาะ เท่าไหร่ โอเคเกาะหนึ่งนะครับค่อยชั่ว อันนี้น่าจะเป็นโล่อีกนะครับ เราจะไม่ยิงแล้วนะครับไม่ตีเข้าหน้าแล้วนะครับ
ตรงนี้เป็นเขตหวงห้าม
โอ้ยของดีด้วยว่ะ คงกระพันนะขณะโจมตี ทำยังไงถึงตีหน้าได้ <coughs> 5 มานา ดีกว่าคงกระพันเหรอไม่ต้องตีหน้าแล้วไง โล่แน่ๆเลยนะครับเราจะยิง2ที จิ๊บจิ๊บนะครับรอ2 turn เดี๋ยวพวกนี้เอาไว้เคลียร์บอร์ด พลังฮีโร่2ทีนะครับจบเกม หรือว่าจั่วการ์ดยิงมีไหมมียิงเร็วนะครับถ้าจั่วได้ก็จบเหมือนกัน กระสุนทะลวงก็น่าจะจบได้เพราะเรามีมินเนี่ยนตัวล่ายน้อยอยู่บนมือด้วย แรดก็ได้นะครับ เราจะตายก่อนหรือเปล่า แรด ไอตัวนี้ไม่มีประโยชน์นะครับ ยิงหนึ่งใส่มินเนี่ยนเท่านั้นเอง ไม่ได้นะครับ ตาย ถ้าเราจั่วได้แรดเราชนะนะครับแรดเราลงมาตีตัวนี้เข้า2แล้วก็ยิงอีก1ก็ชนะ ใบนี้ก็ชนะนะครับกระสุนทะลวงนะครับหรือจะไปยิงเร็วแต่ที่พูดมาทั้งหมดไม่ขึ้นมือนะครับ ไป จบเกม ยอมแพ้ออกไปเลย
สู้ได้ดี ข้ายอม
บนบอร์ดเขามีครบแล้วนะครับ นี่คือเด็กไต่แรงเร็วต้องแบบนี้นะครับ แพ้ก็คือแพ้ไปเลยนะครับ ผมจะเล่นน้อยเกมหน่อยนะสำหรับฮันเตอร์ไต่แรงพวกนี้เพราะผมไม่ค่อยชอบเล่นนะ บอกตรงๆว่ามันก็เล่นตีๆไปธรรมดานะไม่ต้องคิดมากนะครับ ชนะก็คือชนะนะครับแพ้ก็คือเราเขายื้อได้ก็คือแพ้เท่านั้นเอง
เพื่อลอร์ดลอนข้าได้ยินเสียงเรียกจากพงไพร
เพื่อลาดารัน ตัวนี้เป็น turn หนึ่งที่ไม่ใช่ดีนะครับช่างเสริมเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะครับ อยากได้ turn หนึ่งตัวอื่นมากกว่า ตัวนี้ดีนะครับอย่าง Trox Iron Deep ดีหรือว่าจะเป็นนักเรียนใหม่ใจกล้าก็ดี ในที่นี้ลงนี่ก่อนนะครับ
เมืองข้า
เสร็จแล้ว
Trox Iron Deep ถ้า turn นี้เขาไม่ลงแมงนะ โอเคแจ๋ว turn หน้าเราลงตัวนี้นะครับเราลงตัวนี้ก่อน
ข้าจะใช้เวทมนต์หน่อย
นักเรียน turn 3เราจะมีพาหนะขาเหล็กที่บวก 2-2 แล้วคงกระพันให้กับ minion เรานะครับ1ตัว
ความหวังริบหรี่ แต่เราจะสู้
แสงสว่างจะปลอบโยนเจ้า
ตีไม่เข้านี่สิ น่าเบื่อครับ ต้องนี้แหละคงกระพันนะ
มหัศจรรย์
อย่างน้อยถ้าเล่นเวทนะครับตัวนี้ก็จะ ใหญ่ต้องมีอีกตัวหนึ่งขึ้นมานะครับดีกว่า
จริงนะ ไม่หนักเท่าไหร่หรอก
ตัวนี้แรกตัวนี้โอเค ตีหน้าได้นะเนี่ย
หิวแล้วใช่ไหมล่ะ
แต่ตอนนี้ตีนี้คุ้มกว่า เดี๋ยวก็ตีหน้าได้แล้วนะครับ เอาแรดไปกิน
แสงสว่างจะปลอบโยนเจ้า
เอาแรดไปกินโดนเข้าไป3 เนี่ยเจอตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้สุดยอดเลยนะครับเพราะว่าคงกระพันเวลาโจมตีนะ เคลียร์บอร์ดของพาลาดินได้สบายๆอันนี้ก็ไม่ใช่ไรบัมเลยนะครับเขาเป็น buff มือนะ
เนปาเรียนตายแล้ว
ได้แล้ว เอาคิวตัวนี้ว่ะ คิดผิดหรือเปล่า buff หรือว่าจั่วไม่ให้ใช้เวท
ผนึกเวทมนต์มัน
buff แมงไปเลย หนึ่งตัว ตัวนี้แหละ
เหมืองทอง ไฟ
ให้มันฆ่ายากๆเข้าไว้นะครับ ลงแมงมาเราเคลียร์ได้ใช้ตัวนี้วิ่งเข้าตีเคลียร์ได้นะครับ ใกล้ตายแล้วนะ
เล่นได้ดี
เรามี11
การต่อสู้จบลงแล้ว
เรียบร้อยนะครับนี่เร็วอย่างนี้เลยนะครับไต่แรงนะครับ อีกตาแล้วกันมันเร็วเกินไปนะอีกสักตาอ่ะ
กับเอลิดัน
เจออีดีดัน
จำนนต่อความเกรี้ยวกราด
ข้าได้ยินเสียงเรียกจากพงไพร
มี turn หนึ่งนะครับแต่ไม่ต้องการ เอาไว้ก่อนเผื่อการันตียังไงก็ต้องได้ turn หนึ่ง มาละ turn หนึ่งห่วยๆนะครับ ตัวนี้นะครับ กับอาวุธ จั่วมาเหอะนี่ที่จริงอยากได้เนี่ยพล็อกโอรอนดีฟนะครับลง turn หนึ่งนี่โคตรกดดันนะครับ อันนี้จะเป็น deck อะไรก็ไม่ทราบสำหรับ Demon Hunter ตัวนี้นะ มีได้หลายรูปแบบนะครับมี OTK มี Quest มี เสียสุดท้ายนะครับ turn หนึ่งดีๆมาสิไม่มานะครับได้พาหนะเขาเหล็ก ใส่โล่ศักดิ์สิทธิ์ให้มันไว้เลยไหม ไม่เอาดีกว่า ผ่านไป ใส่พาหนะเขาเหล็กให้มันดีกว่า เอาฆ่าเลยนะครับ โอเค ผิดแผนเลย ยิงไป เธอหนึ่งไม่พลิ้วแล้วทีนี้น่าจะใส่โล่ศักดิ์สิทธิ์ให้มันไปเลยตะกี้ อันนี้น่าจะเป็น OTK นะครับ Turn หนึ่งไม่ดีนะครับตานี้นะ ไม่กดดันคู่ต่อสู้ น่าจะทำไปเลยมากกว่าตะกี้นะ คอยแล้วก็ลงช่างเสริมสมรรถนะป้องกันใส่โล่ศักดิ์สิทธิ์ให้แมงนั้นไปเลย การันตีแมงไม่ตาย turn 3 buff ได้ ไม่ทันแล้ว โจทย์ turn หนึ่งมานะเร็ว ไร่หนึ่ง มาหน่อย
เวลาสั้นลงทุกที
ไม่ทำอะไรก็ผ่านไปออกไปซะ เสียเวลานะครับ มาแล้วเยี่ยมเลย
ข้าจะใช้เวทมนต์หน่อย
ข้าอัปเกรดให้แล้ว ฟังนะ
มหัศจรรย์
เวลาสั้นลงทุกที
โลศักดิ์สิทธิ์ด้วย
ตระกูลสตอมไพไม่ตกหัวให้ใคร
ตีเข้าหน้าไปเลย
ไงล่ะ
โดนเต็มเต็มหน้า
เริ่มการผ่าตัด
ตีอย่างเดียว damage Turn 5จั่วเลยนะครับจั่วหรือยิงดี ใส่โล่ยิงลงแมง จั่วลงแมงดีกว่านะครับลง5ดีกว่า ดูจากสีท่าแล้ว ฮิวโอ้ยตีหน้าว่ะ แจ๋วเลยดิมา เขาฮิวสู้นะครับ หลายกาดลงแมงเพิ่มไม่เอาลงนี่ก่อน ลงแมงเพิ่มลงนี้
รู้ไหมทำไมข้าถึงชื่อ
ไงล่ะ
เริ่มการผ่าตัด
โคดูเป โดนเต็มเต็มหน้า
เรามี damage เพิ่มจากตัวนี้นะครับ3กับ4เป็น7นะครับ7กับบนสนามเรามี8 9 9บวก3 12บวก7 19นะครับเขาอาจจะฮิวได้อยู่ ไม่ตายยังไงเราก็ไม่ตายนะครับ เกือบตายเหมือนกัน เฮ้ย19ว่ะ ไม่แน่นะ19งั้นเหรอ
ไงล่ะ
บัฟ3กับ2ใช้5มานา เยี่ยม ชนะละ เอ้ยโอ้ได้โอ้ย
ไงล่ะ
โดนเต็มเต็มหน้า
ตายไป วู้เกือบไปเหมือนกันนะครับ ปาปาราปาจบลงไปแล้วนะครับกับ เฟสฮันเตอร์นะครับไต่แรงแบบรวดเร็วนะครับเจอกันใหม่ episode หน้ากันแล้วกันนะวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ